สวัสดีครับ รายการเซียนมวยตัวปลอม กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ R D R ไรเนียเด deridder แพ้อย่างหมดรูปใน UFC เรียบร้อยแล้วนะครับเราโห แล้วถ้าแพ้นะ ท่าเดียวกันเลย ท่าเดียวกับตอนที่เจอกับมารีคินเลย ไม่ยอมลุกนะครับ แพ้ที่ UFC เป็นไงบ้างภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า quitting sitting on stool นะครับ คือแพ้ตอนนั่งอยู่ในมุม แพ้ตอนนั่งอยู่บนเก้าอี้ ซึ่งในวงการการต่อสู้เนี่ยนะ ถือว่าถ้าแพ้ลักษณะเนี่ยไม่ยอมลุกขึ้นมาจากมุมเนี่ย จะโดนคอรหานะครับว่าใจไม่ได้ ใจไม่สู้ แล้วไม่ต้องบอกเลยว่าฝั่ง UFC เนี่ย เวลาแพ้เนี่ย ไอ้นักกีฬาคนอื่นเนี่ย Twitter มันเนี่ย X เนี่ย มันรอย่ำยีอยู่แล้วนะครับ โอ้โห มาเป็นทิวแถวนะครับ ย่ำยีเพราะอะไร เพราะต้องการบอกว่าไอเนี่ยมันกระจอกแล้วสปอตไลท์จะได้มาอยู่ที่ตัวเองทุกคนใน UFC นี่จะต้องแบบพยายามให้ตัวเองมันอยู่ในอยู่ในสปอตไลท์ให้ได้ เพื่อจะได้ประกบคู่โดนนะครับผม โอ้โห RDR นะ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะ performance ของเขานะครับ ยกหนึ่งมา ผมส่วนตัวนะ ผมคิดว่าทักษะ บี เจ เจ ของ RDR เนี่ย มันสูงกว่าแบรนดอนอัลเลนนะครับ แต่ว่าที่เห็นเห็นเลยเนี่ย ผมคิดว่าแบรนดอนอัลเลนถึงแม้ว่าจะตัวเตี้ยกว่า แต่ว่ามีความแข็งแรงที่มากกว่า RDR อย่างเหลือล้นนะครับ สังเกตตอนที่ยืนปล้ำกันเนี่ย แบบสะบัดนิดสะบัดหน่อย RDR เอาไม่อยู่ แต่สุดท้าย RDR เกี่ยว แล้วลงล้มลงไปบนพื้นแล้วอยู่ในตำแหน่งได้เปรียบได้นะครับ แต่ก็ถึงแม้ว่าจะอยู่ในตำแหน่งได้เปรียบนะครับ อยู่บนหลังเขาได้ body triangle เขา แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ แล้วช็อตแรกเนี่ยคืออยู่ทับเขา เรียกว่า full mount เลย อยู่เหนือสะโพกขึ้นมาปุ๊บ แล้วพยายามจะรัด triangle จากทางด้านบนนะครับ รัดอยู่นาน แล้วแบรนดอนอาเลนทำมือแบบ ผมไม่รู้สึกอะไรเลย บอกกรรมการว่าไม่ไม่ไม่รู้สึก แล้วก็เหมือนกับว่าแบบนายปล่อยสักทีเถอะนายนายมีแรงแค่นี้นายเอาชั้นนายเอาชั้นสลบไม่ได้ เป็นอย่างนั้นนะครับ ผมก็รู้สึกว่า เฮ้ยแบรนดอนอาเลนแข็งแรงกว่า แล้วพออยู่ใน body triangle หรือว่าอยู่ในตำแหน่งที่เขา RDR มันล็อกเนี่ยแบรนดอนอาเลนแบบสะบัดแบบฟุบปับสะบัดฟึบมันหลุดเลยอ่ะ มันเหมือนกับว่ามันล็อกได้ไม่แน่นอ่ะผมก็บอกเฮ้ยแบรนดอนอาเลนนี่เพิ่งเคยดูครั้งแรกนะเฮ้ยแข็งแรงฮะ แต่สุดท้ายยกหนึ่งจบไป RDR ได้เต็มๆอยู่แล้ว เพราะว่า control time เยอะกว่า แล้วก็อยู่จบอยู่ด้านหลังเขา แล้วก็พยายามที่จะแบบอ่า choke เขาอ่า rear naked choke พยายามจะรัดคอรัดไม่สำเร็จนะก็ยังดูดีนะครับ เพราะว่าตอนที่รู้ว่าแพ้เนี่ย โอ้ยนู่นผมอยู่บนเขาเลย พาลูกไปเที่ยวนะครับ เห็นว่าแบบแพ้อ้าวแพ้เช็คในโทรศัพท์อ้าวแพ้ว่ะ แล้วแพ้แบบว่าไม่ยอมลุกจากมุมนี่คือแบบ โอ้โห คิดในใจเหมือนตอนเจอมารีคินเลยแฮะนะครับ RDR นี่ยังไงผมก็เชียร์เขาอยู่แล้วเพราะผมอยากรู้ว่า ไอ้แชมป์ของ ONE เนี่ยมันจะไปได้ไกลที่สุด เท่าไหนนะครับสงสัยน่าจะประมาณนี้ว่ะ <laughs> ไม่น่าจะได้แชมป์เว้ยอุตส่าห์ลุ้นนะ ยกสองมาปุ๊บ ผมคิดว่า RDR ก็ยังมีทักษะ บี เจ เจ เหนือกว่าก็เกี่ยวเขาล้มลงไปได้นะครับอยู่ในตำแหน่งแบบอยู่ด้านหลังเขาอยู่เหนือกว่า Body Triangle เขา แต่ผลปรากฏปุ๊บไอ้แบรนดอนอาเลน พลิกตัวเหมือนสะบัดตัวทำอะไรเนี่ยแข็งแรงกว่าฟึบเดียวปุ๊บ เอามาอยู่แบบ full mount เลยเป็นอยู่บนเลยแล้วคราวนี้โดนทุบนะครับแล้วยกสองยกสามยกสี่นี่คือมันลักษณะมันคล้ายๆกันหมดคือ RDR พยายามยกแรกยังพอแบบต้นยกยังพอมีแรงพยายามจะลากลงไปที่พื้นแต่พอลากลงไปที่พื้นปุ๊บทำอะไรไม่ได้นะครับนาทีแรกๆอยู่ในตำแหน่งได้เปรียบแต่โดนแก้นะครับล็อกเขาได้ไม่แน่นพอ control เขาไม่ได้โดนแก้แล้วก็โดนทุบตลอดนะครับพอหมดยกสองปุ๊บคือลุกช้าแล้วอะแบบเฮ้ย อะไรวะ ทำไมมันลุกช้าแบบแค่ยกสองลุกช้าแล้ว ยกสามมาจบนะครับลักษณะเดียวกับยกสอง ก็ลุกช้านะครับ ยกสี่มานะครับ นอนแผ่เลยไม่ยอมลุกกรรมการมาบังว่าแบบให้นักกีฬาลุกด้วยตัวเอง แล้วก็ลุกขึ้นมาอย่างหมดเรี่ยวหมดแรงนะครับแล้วพี่เลี้ยงก็ บอกยกเลิกเรียกว่าโยนผ้าขาวง่ายๆแบบว่าไม่ไม่แข่งต่อแล้วนะครับพี่เลี้ยงออกมาโพสต์ว่าเขาเป็นคนตัดสินใจเอง เขาต้องต้องการที่จะรักษาความปลอดภัยให้กับนักกีฬาของเขาไม่มีความจำเป็นที่แบบว่า เห็นว่าเด็กตัวเองนี่เหนื่อยแล้วไม่ได้ไล่ให้เด็กตัวเองออกไปสู้เฮือกสุดท้าย เพราะว่ารู้ว่าแบบสู้ไม่ได้นะครับแล้วก็เหมือนกับเขาบอกว่าไม่มีเหตุผลที่จะออกไปโดนทุบต่อ ให้มองในแง่ความปลอดภัยของลูกน้องตัวเองดีกว่านะครับเป็นอย่างนี้พี่เลี้ยงว่าอย่างนั้น RDR ก็บอกว่าตัวเองแบบว่าผลงานวันนี้คือแย่มาก ไม่ได้เรื่องพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บคือ มันยากเลย เพราะว่า RDR เนี่ยนะครับ ภายในระยะเวลาสิบสองเดือนเนี่ย สู้ครั้งนี้อาทิตย์ที่ผ่านมา สู้ไปห้าครั้งแล้วนะครับสิบสองเดือนสู้ห้าครั้ง เยอะมากนะครับอยู่กับ ONE Championship เนี่ยปีสองพันยี่สิบสอง RDR สู้ไปสามครั้งนะครับปีสองพันยี่สิบสามไม่ได้สู้เลยเพราะว่าปีสองพันยี่สิบสามเป็นปีที่ ONE Championship เนี่ยมาทำ ONE ลุมพินีทุกอย่าง สวิชมาที่มวยไทยปีสองพันยี่สิบสี่สู้หนึ่งครั้งเจอกับมาริคินแล้วก็แพ้ไปแล้วก็เสียมันขัดหมดเลยคือสามปีอ่ะ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ RDR สู้สี่ครั้งแต่ไป UFC นะครับสิบสองเดือนสู้ห้าครั้งนะครับโอ้โหไปบอกแฮกเกอร์ตี้ให้แฮกเกอร์ตี้สู้บ่อยๆหน่อยได้ไหมนะแฮกเกอร์ตี้สิบสองเดือนแฮกเกอร์ตี้ สี่ปีซ้อนละรวมปีนี้ด้วยนะครับ ต้นปีครั้งหนึ่งปลายปีครั้งหนึ่งโหเป็นแชมป์แล้วต่อยน้อยมากแล้วเป็นคนดังด้วยเป็นคนดังใน ONE Championship ด้วยแบบช่วยต่อยเยอะๆหน่อยนะครับผมกลับมาที่ RDR เนี่ย ครั้งนี้น่าเสียดายมาก สู้ไปครั้งนี้ครั้งที่ ห้า นะ ตอนแรกเขาประกบให้เจอกับ Fluffy Hernandez นะครับ แล้วไอ้ Fluffy Hernandez เนี่ยก็อยู่ในช่วงขาขึ้นเหมือนกัน มันเป็นตัวที่แบบบอกว่าถ้าชนะ Fluffy เนี่ย จ่อคำสาป จ่อคำสาปแน่นอนนะครับ อาจจะได้ชิงนะครับ แต่พอแพ้ไปอย่างนี้ปุ๊บ มาลายเลย อดแล้วนะครับ แพ้ครั้งเดียวแบบที่ทำมาที่ทำมากับโรเบิร์ตวิเทเกอร์ที่ทำมากับโบนิเคิล จบแล้วนะครับ แล้วแพ้ที่ผมบอก quitting sitting on stool แพ้แบบไม่ออกจากมุมนี่คือ โอ้ยไม่ได้อะ ไม่ได้ มันไม่ใช่แพ้แบบ โอ้โห แพ้แบบอย่างเลือดสาดเมามันเนี่ยแพ้อย่างนี้แบบ อ่า ไม่ไหวนะครับทำมาซะดีเลยนะ ถ้าสู้กับ Fluffy Hernandez เจ็บเลยกลายเป็นแบรนดอนอาเลนแทนนะครับ ถ้าชนะแบรนดอนอาเลนไปเนี่ย มีความจ่อชนะ ห้า ครั้งรวด จ่อแน่นอนนะครับ แต่แพ้ลักษณะนี้เอาละ ใจไม่ได้นะครับ แล้วก็ผมว่านะ คนเราเนี่ยเตรียมตัวมาเนี่ยสู้เพื่อสู้ ห้า ยกอะนะครับแล้วมันเนี่ยเป็นมันเป็นสู้ ห้า ยก แต่พอหมดยก สอง แล้วหมดแรงเนี่ย เฮ้ย มันยังไงอยู่นะนะครับพอผมก็ไปดูสงสัยทำไมหมดแรงเร็วจังนะครับ ก็ไปดู ไปไล่ย้อนดูอันหลังชั่งน้ำหนักนะครับ โอ้โห ใส่แว่นดำขึ้นตาชั่งเลยนะครับ ผมเคยอ่านพวกคอมเมนต์ฝรั่งนี่แหละคือ เขาบอกว่าพอลดน้ำหนักเยอะๆเนี่ยตามสู้แสงไม่ได้ ใส่แว่นดำขึ้นตาชั่งเลย ผมเดานะว่า น่าจะหิ้วปีกออกมาจากห้องซาวน่านะนะครับ อันนี้แหละนะครับ แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งของฝรั่งบอกว่า RDR สิบสอง เดือนสู้ ห้า ครั้ง ลดน้ำหนักทั้ง ห้า ครั้งครับ RDR ถือเป็น weight bully ถือเป็นคนที่มีลดน้ำหนักเยอะในรุ่น แปดสิบสาม กิโลกรัม พวกฝรั่งก็จะประมาณนี้จะพูดประมาณว่าแบบ เวลา underperform เนี่ย เวลาฟอร์มไม่ได้เนี่ย เรื่อง เรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬา เรื่องลดน้ำหนักที่ทำให้ร่างกายอ่อนเพลียเนี่ย มีส่วนเกี่ยวข้องเยอะนะครับ ผมคิดว่าก็จริง แล้วก็รวมๆกันด้วย คือยกหนึ่งมาอยู่ข้างหลังเขาแล้วใช้แรงไปหมดเลย ไม่รู้จัก power management นะครับ ไปแล้วหนึ่ง ใจไม่ได้อีก สอง ลดน้ำหนักเยอะเรี่ยวแรงไม่เหลือ สาม นะครับ หมดรูป หมดรูปนะครับผมนี้จะเป็น RDR จะประกบเนี่ยต้องทำฟอร์มอีก สองสาม ครั้งนะครับ แล้วก็ดูแบบผมก็ไปดูใน ranking มีใครที่พอจะไหวมั่ง พอที่จะได้มั่งอเดซันยาอเดซันยาตอนนี้นี่หายนานเลยนะ ผมคิดว่าอเดซันยาให้ประกบเจอ RDR เขาก็ไม่เอาอเดซันยาไม่รู้ตอนนี้หวังจะกลับมาเป็นแชมป์หรือเปล่านะครับ ก็ไม่รู้ อีกคนนึงบาฮาโยนะครับเพิ่งแพ้อิมานอฟมา ก็น่าสนใจนะครับ อีกคนนึง ทำไม rank ของเขามาอยู่ใน มิดเดิลเวทแปดสิบสามกิโลกรัมก็ไม่รู้ไมเคิลเวนอมเพจ เอ็ม วี พี ก็น่าสนใจนะ ถ้าประกบว่าเจอ RDR แล้วจะเป็นยังไง ที่ต้องตาม RDR ทุกครั้งนะครับ เพราะว่าสงสัย สงสัยใคร่รู้มาตลอดว่า ระดับแชมป์ของ ONE Championship มันจะไปได้ไกลซะถึงไหนนะครับผม โอ้โห ตอนที่ชนะโรเบิร์ตวิเทเกอร์นี่ดีดานะครับ เฮ้ย top สิบ RDR ระดับ top สิบ ของ UFC แต่พอแพ้แบรนดอนอาเลนไป ก็คงน่าจะได้ประมาณนี้แหละ ดูเส้นทางแล้ว ถ้ากลับมาไม่ได้ยังแบบเนี่ยสู้แล้วหมดแรงอย่างเงี้ย สู้แล้วแบบออกจากมุมไม่ยอมลุก ภาพที่เราเห็นกับมาริคินเนี่ยไม่ยอมลุกขึ้นมาเนี่ย แล้วมันจะไปถึงแชมป์เหรอ ยากนะครับผม วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ